สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้มีเรื่องราวของพงศกรแปยอ สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองที่สามในกีฬาพาราลิมปิก สองพันยี่สิบ หลังคว้าชัยในประเภทวีลแชร์เรซซิ่ง แปดร้อย เมตร คลาส ที ห้าสิบสาม รับเงินอัดฉีดไปแล้วกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท การแข่งขันกีฬาวีลแชร์เรซซิ่ง แปดร้อย เมตร คลาส ที ห้าสิบสาม รอบชิงชนะเลิศท่ามกลางสายฝน มีพงศกรแปยอ ที่ได้สองเหรียญทองมาแล้วในประเภท สี่ร้อย เมตร และ หนึ่งร้อย เมตร และพิเชษฐ์กรุงเกตกับมาสเบอรีอาแซ สามนักกีฬาไทยลงแข่งขัน ปรากฏว่าพงศกรแปยอ ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ด้วยเวลา หนึ่งนาที สามสิบหกจุดศูนย์เจ็ด วินาที สามารถทำลายสถิติพาราลิมปิกที่นักกีฬาจากประเทศจีนก็คือหลี่หูเฉา ทำไว้ หนึ่งนาที สามสิบหกจุดสามศูนย์ เมื่อปี สองพันแปด ส่วนพิเชษฐ์เข้าอันดับ ห้า ด้วยเวลา หนึ่งนาที สี่สิบจุดศูนย์เก้า วินาที และก็มาสเบอรีอาแซเข้าที่ เจ็ด นะครับ เวลา หนึ่งนาที สี่สิบสองจุดศูนย์เก้า วินาที โดยเหรียญทองเหรียญนี้เนี่ยถือเป็นเหรียญทองเหรียญที่สี่นะครับของทัพนักกีฬาไทย และเป็นเหรียญทองที่ห้าในพาราลิมปิกของพงศกร นับตั้งแต่เขาแข่งพาราลิมปิก สองพันสิบหก ทำให้เวลานี้พงศกรหนุ่มขอนแก่นรับเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ในพาราลิมปิก สองพันยี่สิบ เป็นจำนวนเงิน ราวๆ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท ก็เขาให้เหรียญทองละ เจ็ดจุดสอง ล้านบาทนะครับ ผมก็อยากให้การแข่งขันประเภทนี้นะครับ กองทุนพัฒนากีฬาเนี่ย ในการให้รางวัลนักกีฬาปกติกับคนพิการเนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรจะให้รางวัลแตกต่างกันมากนัก เพราะคนพิการเนี่ย เขามีความบกพร่องทางร่างกายอยู่แล้ว เขาต้องใช้กำลังแรงกายแรงใจ เพื่อทุ่มเทฝึกซ้อมให้ได้เหรียญรางวัลมา เงินรางวัลที่เขาได้รับนะครับ เขาเป็นตัวแทนประเทศไทย ก็ควรจะสมน้ำสมเนื้อนะครับ อย่าให้ต่างกันมาก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเขาชดเชยในสิ่งที่เขาบกพร่องไป ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก อย่างไรก็ตามครับ สำหรับพงศกรเองผมเองต้องชื่นชม และต้องปรบมือดังๆให้กับพงศกรแปยอ ที่เขาสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย และข่าวสารนี้ผมก็หวังว่าคนที่รักในการแข่งขันกีฬา จะเป็นกำลังใจให้พงศกรแปยอต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ